กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุผู้สุคนครับผม บ่ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทยอยู่นอก และ FC สปป.ลาวครับผม สำบายดี ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม หลังจากที่เฮาไปเขืองเนื้อมาแล้วนะครับผม ว่าเฮาสิมีเมนูหยังไปติดตามในครัวครับผม กับแรงงานไทยในเกาหลี มื้อนี้มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆครับผม ทีมงานจ่มว่ากินแต่ปลาหลายสิออกเกล็ดไปแล้ว บ่าวนิก็เลยพาไปเขียงเนื้อครับผม กับบรรยากาศสดชื่น อากาศมื้อนี้เป็นสีแบบครึ้มๆ ได้บุพี่น้อง ไปติดตามในครัวว่าสิมีย่างมีต้ม หรือว่ามีเมนูอีหยังหลายๆอย่างครับผม ลุยกันเลยครับผม ไปติดตามในครัวกันเลยครับผม กับดอกไม้สวยๆ สดชื่นมากเลยครับผม สุดยอด สวยงาม ไป เราจะไปติดตามในครัวกันครับผม หลังจากที่เราไปเขียงเนื้อมาแล้ว ว่าสิมีเมนูย่าง มีเมนูต้ม หรือว่าจุตับหวานสดๆ จั่งถ้าไปติดตามในครัวกันอีกเนาะครับผม เอาเมนูเย็นนี้เรา มึง สองหม้อยังต้มบ่หมดอยู่ มันเปื่อยบ่ทันกันนี่สิ ไม่เป็นไร ถ้าไม่เหลือแล้วฉันเอาไปกินบ่หมด ฉันค่อยเก็บรักษามื้อแลง นี่ปอดที่เราไปลงค่าเนื้อมา เน้นๆเลย นี่ปอดครับ พวกนี้ต้มบ่ทันหมดเลยนี่ พุ่น นี่มื้อนี้เขาจัดเลี้ยงปาร์ตี้ใหญ่ พู้นน่ะ ตามกันแทนา กันแทนาเกาหลีเขาบ่กินเด้ครับผม ถึกๆนี่ ประมาณ 1,000 กว่าบาทเงินไทยครับผม ทั้งปอดทั้งหยังเนาะ นี่ปอดงัว นี่หมดนี่ 1,000 กว่าบาทเงินไทยครับผม อันนี้สิเป็นดอกจอกหรือว่าคันแทนาครับผม ตรงนี้ 30 กีบ รวมทั้งหมดนี่ปอด ปอดม้าม มีหยังหมดปื้อ เก็บถึงๆนี่เนาะ 1,000 กว่าบาทเงินไทย ก็ถือว่าบ่แพงครับผม โดนๆเฮาได้ไปเขียงเนื้อบ้านเขา โอ้ ต้องต้มเวลาโดนครับผม อู้ มื้อแลงพุ้นละ เดี๋ยวค่อยสิไปได้มากินกัน รอทีมงานครับผม ต้มรอทีมงาน เย็นนี้มีปาร์ตี้ครับผม บรรยากาศครัวไทยในเกาหลี เฮาสิลาบอีกชุดหนึ่งครับผม หลังจากที่เฮาไปลงเขียงเนื้อแล้วครับผม ไปลาบสู่ทีมงานกินมื้อนี้ ทีมงานใหญ่ที่มื้อนี้ ยกวงใหญ่มาเลยครับทีมงาน บรรยากาศในครัวมีต้มมีหยังพุ้นน่ะ นึ่งข้าวนึ่งปลาก่อนครับพี่น้องนี่ ทีมงานเขาเฮ็ดซอยกันอยู่ข้างนอกก็ดังไฟอยู่ เดี๋ยวบ่าวนิขออนุญาตลาบก่อน เดี๋ยวไปติดตามข้างนอกครับผม ฝักลาบก่อน โอ้ องุ่น องุ่นเอามาจากสวนสดๆเลย องุ่นช่วงนี้เยอะเลย โอ้ สำบายดี เฮ็ดงาน บ่าวหน่องเอาองุ่นมาสู่ทีมงานกินครับผม วันนี้ครับผมทีมงาน เอา ผู้ใดลักเงิน ผู้ใดลักเงิน
ฮู้แล้ว
เอาแล้วบัดทีนี้ นี่ทีมงานมาบ่ทันครบครับผม วันนี้มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆ ย้ายไปอยู่ไฟบ่ มืดแท้ เข้าไปข้างในบ่
เห็นว่าบอกข่อยไปนั่นไปนี่นะ ข่อยลืมเบิดเลย เอาวางไว้นี่เนี่ย
บ่ มันมืดไง คือหันไฟมาทางนี้ก็ได้ตัวนึง อ๋อ ทีมงานกับข้าว เดี๋ยวเรามีแนวย่างอยู่ เอาย่างเถอะ ถ้ากินเด้ ฮะ อุ้ย อย่าย่างสุกเด้
เอาออกเลยบัดนี้
ย่างเสาร์นะ ย่างเสาร์นะ วันศุกร์มันมา มันผ่านมาแล้ว ย่างเสาร์
10 บาทเดียว
มุกขุดเนาะ มาเล่นซื่อๆดอก เอา นี่ครับผม ทีมงานกำลังย่างอยู่ เดี๋ยวมีกับข้าวหลายอย่างมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นย่างเนื้อ ลาบงัว ต้มแซ่บ ขม
โอ้ เงินจ่ายก็ได้ดอก
เอามารอตอนสุก
ไอ้ยิด ไอ้ยิด
ยิดมาไป
เอาวางไว้นี่ เสียไปใส่ข้อยก็บ่รู้แล้ว
ทีมงานปาร์ตี้ครับ โอ้ ข้างนอกสุกแล้ว ยังบ่เอิ้นกันที่นี่ ลักอยู่อยากกินผู้เดียวติ จานเปียกเป็นปอบดิ เออ จานเปียกบ่ธรรมดาเด้เนาะ บ่เอิ้น บ่เอิ้น บ่เอิ้นนี่แม่
กำลังหั่นเหลือตอนเดียว
เออ
ใหญ่ๆ ได้ไหม
เจ้าของ เจ้าของเขาจะกลับเนี่ยครับ
โคกีเสียครับผมนี่
โคกีเสีย
เออ โคกีเสียตัว
ครับ เขาจะรวยแล้ว
ได้ละ
เออ คือตอนน้อยเตียทิศ เออ มา อี
เอาเดี๋ยวรอเจ้า
หนึ่ง สอง สาม เตะเข้าโกลเลยนะ
อื้อหือ
เลือกเลย
แล้ว
ยังไม่ได้
พอแล้ว พอแล้ว
350,000 พุ้นเนาะ
ยังได้อยู่ส่วนนี้
แซ่บวะ
ว่าเราก็เป็นงูผมอยู่เนี่ย
เฮ้ย จานเปียกก็เฮ็ดประมาท แต่จานเปียก มันแพงเนี่ยประมาทแท้ ปื้น
เจ้าที่เราอยาก
แซ่บวะสิ เนื้อติดมันไหม โอกาสนี้บ่แม่นมีหน่อยๆเด้ บ่มีหลายเด้ อีกจักชาติผู้สิได้กินน่ะ
เวลาสาวในเนี่ยไม่ต้องขอไลน์ เออ เหมือนเอฟเหมือน
ไลน์ ว่าตั้งยังมื้อนี้มีปาร์ตี้
เล่นเหมือนไลน์เลย
ทีมงานกี่กระตึก ทีมงานสอกินเกลี้ยง ทีมงานดับแนว ทีมงานเมาบ่ส่างอยู่นี่หมดครับผม <laughs> นี่ทีมงานเมาบ่ส่าง เอา เดี๋ยวขออนุญาตกินไปเรื่อยๆก่อน มาที่นี่ ฟักดูแล้ว ละ เกลือเกีย
สิลาบโรตี
ลาบตัว
สิกินโรตี
ก็กินไปเรื่อยๆ ผู้ใดอยากก็กินแก้มคุยกันไปน่ะ เหนียว เกลือหลายๆเนี่ย
จะเหลือบ่ทันได้มาหนึ่งเขาอีกอยู่
เอาก็กินไปเรื่อยๆ แป้งนัว แป้งนัว
หอม
ใส่หลายโลด <laughs> ทางผมก็ว่าสิอ่อมอีก นึ่งข้าวอยู่ครับผม
ต้มมากเลยสิ มาก
พริก ใส่หลายๆ เนี่ยพริก ข้าวคั่วครับผมที่นี่ แล้วเราก็ขยำเลยเนาะ บีใส่บุบี เดี๋ยวขออนุญาตหาบีแป๊บหนึ่งครับผม บีอยู่ไสวะ เสีย เอาบีมาให้แน่เว้ย บีอยู่นี่ ผู้ใดเอาไปใส่ ใส่ลาบเบิดแล้วบ่ คือบ่เห็นนี่ บีไหม ขวดบีไหม
มีดีได้ดี มันดี
มา เปิด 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 เอา ใส่ให้แน่ เจ้าสิหยำ
พอบ่
มีบ่ทันได้ใส่อยู่ พอบ่ พวกนี้ เอาสิ นี่ มันขม ตัวเป็นคนรับผิดชอบดิ
พอไหม
เอาพอแล้วมั้ง
เสียหรอก
นี่พอละ มันสิบ่ขมไหน มันแซ่บ มันเทียมันบ่ มันคนละสูตร ขวดเก่าไปใส่ซั่นน่ะ ขวดเก่าน่ะ ขวดเก่าเบิดละมั้ง แม่นนะ เอา ทางเพิ่นว่าสิอ่อมอีกเพิ่น เออ อ่อมซดน้ำไหม
เก่งเก่ง
เออ
มา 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 สิ
เอาเนี่ยก่อน ปลาขี้ริ้วใส่น้ำบ่
บ่ บ่ เอาแต่ม้าม ปลาขี้ริ้วมีหรอก บ่แม่นติในนี่
เขาไปซอยกินหมดแล้ว อันหมูหยาบอะ หมูต้มอะ เอาหน่วยตะมามก็หลายแล้ว เอา โอ้ มื้อนี้ครัวใหญ่ ต้องเฮ็ดหลายๆ อย่างครับผม ทั้งลาบ ทั้งก้อย ทั้งต้ม ทั้งย่างครับผม บรรยากาศ ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเฮาสิลาบก่อน มันก็ไปเบิ่งกันอยู่กันกินอีก แซ่บแล้วครับผม
คือติดๆ สิ
มันมาติดมั้ง
คนเดียว คนมันกิน 2,000 คนเดียว
แซ่บแล้วครับผม นี่มันเสียกะทิใส่หาด ทั้งเกียร์ทั้งหยัง <laughs> บ่กระปุกเขานะ <laughs> เอา แซ่บแล้วครับผม เฮาจะไปตั้งโต๊ะอยู่ข้างนอกครับผม มื้อนี้ครัวใหญ่ ทั้งบุญทั้งลาบทั้งอ่อม ทั้งต้ม คักอีหลีเบิ่งนี่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เอาครับผม หลังจากที่บ่าวนี่ใส่ผักมาลงไปแล้วเด้ แซ่บเลยครับผม ลาบงัว มื้อนี้ครัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามีปาร์ตี้เลี้ยงทีมงานเด้อ มาทุกสารทิศ บ่ว่าเป็นเอื้อย เป็นอ้าย เป็นน้อง เป็นนุ่ง เออ แซ่บหลายพุ้นน่ะ ฮะ เอามาซิมแม่ สบายดี ซิมแม่แน่ โอ้ เขาว่าบ่ขมเด้ ฮะ ว่าจะเอาเลียดบ่ เขาเสียว่าบ่กินเลียดว่าซั่น เป็นไง
เป็นไงเนาะ
ขม ขมบ่ เนาะ ว่าจะเอาเลียดเขา ซุมผมเสียก็ว่าบ่มักเลียดว่าซั่น เนาะ แซ่บแล้ว ไป เสิร์ฟไปที่นี่ ข้าวบ่ทันสุกอยู่พี่น้อง สุกไปข้าว กินไปเรื่อยๆ ตั๊ว ผู้ใดหิวข้าวก็กินแก้เหล้าไปเรื่อยตั๊ว มันค่อยแม่นแนวดิ ไป สิไหม้แล้วมั้ง คิดว่า นี่ ฉันบ่อิ่มกันหนึ่งอีกนี่ เห็นบ่อยู่ในนี่ เอามันเถียงหยังกันนี่ สิได้กินง่ายบ่ บอกว่านี่
เอาแล้ว
ฮะ คันเข้าคู่ขากันบ่ได้เด้ สองเสียนี่ โอ้ โสเหล่กันอยู่นี่เนาะ พู้นน่ะ ต้มเอา แล้วบัดทีนี้มันสิมาอ่อมอีก ผักคุณเลิศบ่มี บ่ซื้อมาทำไปตลาดน่ะ
ใส่
ฮะ
บ่ใส่
ป๊าด บ่ใส่จั่งใด๋ อ่อมม้ามต้องใส่คุณเลิศเด้ คุณเลิศ คุณตู
บ่มี
เอาไปตลาดอยู่มิ
ก็นั่นละ บ้านเจ๊บ่เบิด
โอ้ นี่ขายดีใช่ปะ ต้องมีน้ำสดน้ำฮ้อนๆ เออ นี่ละ คือแล้ว คือแล้ว อันนี้มันพอแล้ว ปิดไฟเบิด เดี๋ยวเขาว่ามันเปิดหลายอันบ่ได้ เดี๋ยวมันตัดดิ
ปิดแล้วแม่นจริงนะ
เอา อันนี้อิหยังซั่นนี่ ฮะ
อ่อมเหรอ
บ่ นี่แม่เนื้อเสือนี่แม่
นี่ละ มาอ่อมปนกัน มันมีเนื้อ
เอา นั่นเขาก็ไว้เฮ็ดน้ำตกอีกซั่นน่ะ
เฮ็ดแปดเมนูเลยตัว
โอ้ย มันต้องระดับนั้นซั่น คุณเดชกลับบ้านนั่นน่ะ อันหอยแครงแง่ๆ นี่มาเว้านำกู จานเปียก เอาสาดถิ่มเลย หอยแครงแง่ๆ 2 โลนั่นน่ะ ซ้ำบ่หนำบ่ได้ออกเงินคนเดียวนะ หารนะ กูจำได้ มีในคลิปนะ หารพร้อม หอยแครง 2 โล หารสี่คน กูจำได้มื้อนั้นน่ะ กูอื่นเก็บบ่ลง ไปฮอดหนองกูจกขาหักเลย
เอานั่นมา เชียมมาหน่อย
เชฟเก่ง มื้อนี้เป็นเชฟครับผม ทุกมื้อเป็นนายพราน <coughs> เอา ทำไมไม่ซอยน้ำตกให้เขา อาจารย์เปียก <coughs> โอ้ย เข้าไปใกล้บ่ได้ครับผม เชฟจะเฮ็ดหยังวะนี่ ซอยน้ำตกลาบทีเดียวเลย เฮ็ดผู้เดียวมันแล้วไปเลย
เต็มหม้อ
นั่นก็น้ำตก มื้อนี้ครัวใหญ่ กินข้าวแซ่บๆ นำกัน อ่อม อ่อมม้ามติ
รวมเลยเหรอ
โอ้ย แล้วก็เฮ็ดน้ำตกพร้อมเลยเด้อ โอ้ กินจนฮากเลยเนาะ สิมีโอกาสได้กินอีกบ่ ติดถามคนไว้ใจในแบบนี้
ได้แล้วเนาะ
ฮะ
แฮ่งสิได้กินดีกว่าเก่าอีกบัดนี้
ป๊าด เป็นตาคิดฮอดคิดถึงกันแท้
ฮู้หม่องแล้วเนาะ
ติ แม่นบ่ ฮู้หม่องอยู่ แต่ว่ามีแต่บักขี้ถี่มักม่วนนี่นะ มัน
อักอยู่อักกินผู้เดียวเลยแหละ
เอ้ย
ฮู้หม่องแล้วแม่
มีคนออกเงินซื้อมาจังซี่บ่ล่ะ เอา
ซื้อเองตัว
สิน้ำตกความ คือเอาเนี่ย บ่เอาเบิดอีก บ่เอาเบิดจะให้เขาไปย่าง
เอาไปตัว
เออ เมื่อวานอยู่หั่นเหลือสองตอนมาจ่งไว้แต่ซุม โอ้ย อีดบ่ทันได้กินอยู่
เอาไปโลด
เนาะ เดี๋ยวไปย่างอีกครับ อันนี้สิเป็นน้ำตก จั่งค่อยรอเมนูต่อไป น้ำตกเสือฮ้องไห้ บรรยากาศครัวไทยในเกาหลี เอ้า คือมาซอยนั่นให้เขาล่ะ จานเปียก นั่นไหม
สิให้ใส่เฮ็ดหลายอย่างแท้
เอา
เทีละอย่าง ตอน
เวลากินคือบ่ว่ากินหลายอย่างคือบ่ว่าเนี่ยทีด
เดี๋ยวนี้เด็ดผักหอมอยู่บ่เห็นบ่
โอ้ ขุนตู ขุนตู ซอยกันคนละไม้คนละมือตัว ดีกว่าสินั่งกิน
ใส่ผักหยังเลย
เจ้าของถ่ายคลิปเนี่ยบ่น่ามาว่าหมู่เด้
เอา เฮาลาบงัวเรียบร้อยแล้วดิ เฮาบ่ให้ผู้ใดซอยเด้ เฮาฟักเองพร้อม ปรุงเองพร้อมพุ้นตัว แซ่บเองพร้อมตัว ซอยกันตัว มันเป็นบุญ บุญเบิดบ้านเด้มื้อนี้ แล้วก็บ่มีโอกาสอีกแล้ว จนครบแท็กพุ้นล่ะ เออ เว้าซื่อซะ หมาตัวใดกลับบ้านก็บ่ได้สิแตกดีปานนี้ เขาสิจารึกไว้ในช่องของเฮานี่ล่ะ ว่าบ่าวนี่กลับบ้านน่ะเลี้ยงส่งพุ้นน่ะ โอ้ย จนล้นครัวพี่น้องเอ้ย บัดคนอื่นว่าซั่นหอยแยงแงะ 2 โลหารสามคนเนาะ
เป็นยุคประหยัดเนาะ
มันหยัดก็หยัดก็พูด เขาเอิ้นว่าขี้ถี่ โอ้ น้ำเก๊กฮวยนี่ความบอกว่ามันกระหยวนละแม่นบ่แล้วไง คันบ่คิดอยากเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกเพิ่นนั่น คิดอยากเด้ มันแซ่บเนาะ เออย่างได้ดีมากเลยว่ะ พรีเมียม พรีเมียมเอิ้น นู่นน่ะ
เอาเบิดเลยบ่
เสียดายแต่คุณเลือดบ่มี
ตัดกันแล้ว
ใส่หรอ สูตรคุณเลือดเนาะ
คุณเลือดมันก็แซ่บ โอ้ อันนั้นน้ำตก เดี๋ยวจั่งค่อยไปกินข้าวฮ่วมพากินปลาฮ่วมตอนมาที่นี่ บรรยากาศเก็บไปเรื่อยๆก่อน
มา
หอมกรุ่นจากเตา อ่อมม้าม โอ้ สุดยอดเลยว่ะ เต็มหม้อเนี่ยพี่น้อง
แซ่บเด้
วัดไทยในเกาหลีบรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ อาดว่ามีเหตุงานบุญ อ๋อ หอมผักชี ซอยใส่เขียงนั่นคราวเดียวตัว หอมเปรี้ยวบ่
เอาตัวเนาะ ซื้อมาอยู่
อยู่ไหน นี่ดิ เอาไม่ใส่ผักชีลาวบ่ คือซื้อมาอยู่นี่ เนาะ เอาหอมเปรี้ยว ผักชีใบเลื่อย เอาจะใส่ลาบปลานำมื้ออื่น มื้ออื่นคันบ่ได้ปลา เฮาก็กลับมากินนี่ก็ได้ตัวจานเปียก มา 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 โอ้ สวัสดีครับป๋า มันติดแบล็คลิสต์ไปหาเจ้าบ่ได้เด้ เอามา มานี่จักเทื่อไปนี่ เอา เดี๋ยว เขาเฮ็ดกับข้าวอยู่ ใจเย็น ใจเย็น
ครับเลย ฮะ
ยังไม่รู้มือ
ตอนมาเลย รู้อยู่ตอนมา แต่ว่าตอนกลับท่านบอกกันเนี่ย นั่นดิ
ได้หยังมาฝากน้องฝากนุ่งล่ะ
โทรมาบอก
บอกจังไหนเขาบ่ไปหาเจ้า บ่ได้โทรศัพท์เจ้าเปลี่ยนเบอร์ติ
เออ
นั่น โทรไปยามใดก็บ่ติด
คนรอต้องเปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์คือบ่บอกกันหั่นน่ะ
เปลี่ยนเบอร์เลย
ก็คือบ่โทรมา
มาอยู่
เออ ไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวก่อน ถ่าอยู่ข้างนอกละ มา ทีนี้เฮ็ดกับข้าวต่อ ปลาซูซิกแล้วมา เออ
ไล่สดกันนึกว่าก่อน
เว้ย มันหลายอย่างดิ ต้อง เพราะว่ามันสิมีบุญอีกเทื่อเดียวแหละ นอกนั้นเงียบปานป่าช้า มามื้อนี้เจ้าอาจสิได้เอิ้นหาเอาแหละ บ่มีในบรรยากาศจังซี่
ใส่หนึ่ง เออ ครับ แฟมิลี่เจ็ดต้นเนาะ
เอาบรรยากาศครับผม ทั้งน้ำตก ทั้งอ่อมม้าม ทั้งลาบงัว โอ้ ร้านยังไง ทั้งต้ม สุดยอด สุดยอด กำลังเฮ็ดครับผม ใจเย็น ใจเย็น กำลังสิได้กิน ไป
โอ้ หอมแดง
นี่คือหลายอย่าง
หอมแดงใหญ่ว่ะ
ใส่แล้วดิ หอมแดงนี่
ใส่
เอ้า เออ มันนั่นเห็นอยู่ใน
หอมแดงหัวใหญ่มาเปียกมา
เออ มันต้องมีดิ เออ นั่นแหละ ซอยๆ แบบนั้นเลย มันเป็นยำเลยเด้ ไปที่นี่
แต่งหน้า
มีหัวแต่งหน้า รายการปลาจอมฉันเด้อนี่ ค่อยว่ากัน อู้ อันนี้ต้ม เอาเข้าหลายดีมื้อนี้ เหล้ายาปลาปิ้งหลายเลยดี ว่ามันเอาบุญกับพ่อปาน เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอนกินข้าวอีกเทื่อนึง เอาไปตั้งไส หรือว่าเอาไปปูในโรงงานเหรอ เอาลังไหม หรือว่ามันน่าเกลียดเนี่ย นั่งอยู่หลัง เอาตัวไปต่อกัน เอาตัวไปต่อกัน
นี่ไหนมีลังเนี่ย
เอายกไป ยกไป
เดี๋ยวยกซอยนี่แม่
เอาเขาเหมือนเราติไป คนมันหลายพอดีแหละ เอา
นี่แก้วกูเลย
แก้วไป
เอาเบียร์ดิ
บรรยากาศในครัวไทยในเกาหลีประมาณนี้แหละ ไป เอาเก้าอี้ออกไปอีกบ่ เสีย เอาเก้าอี้ออกไปอีกบ่ เดี๋ยวยกออกไป โอเค โอเค เดี๋ยวเอาออกไปดอก ไปยกออกไปก่อนเนี่ย กองเข้าไป โสเลกันคักหลายต่อ
เจ้านี่ของผู้ใด
มันสิเถียงกันเรื่องแก้ว เขาสิโจมเก้าอี้ออกไปนี่ไหม เออ พร้อมเสิร์ฟแซ่บๆ ไป จัดจักวันแน่สัน โอ้ นี่บรรยากาศครับผม อ้ายสาย อ้ายนุ่ง น้องนุ่งหลากหลาย ที่มาในงานของบ่าวนี้ครับผม บ่าวนี้ก็ขอซาบซึ้งน้ำใจหลายๆ ครับผม ที่มาตูดอยู่ตูดกินในงานมงคลครับผม ขี้แตกใส่ส่ง
โอ้ย ดีใจกว่ากันได้ไปกินของฟรีคือเจ้ากันละ
ในงานของฟรีครับผม มีแต่คนมาตูดอยู่ตูดกินล่ะ โอกาสหน้าอาจสิบ่มีแล้วดิ
เว้าดีๆ เว้าดีๆ
ดีสุดยอดแล้วครับผม นี่เป็นความจริงเลยทีเดียว ประเภทหอยแครงหันสาม บ่าวนี่เว้านำเด้ หอยแครงแง่ๆ เจ้ามาร่วมวงนำเด้อ เอาบรรยากาศ เดี๋ยวเขาสิจัดพาเขาอีกเทื่อนึง โอ้ กับข้าวมาแล้วครับ มีลาบ มีต้ม อื้อ พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็ย่างเสือ โคกี โคกีเสือ <laughs> บรรยากาศ เอา ครัวไทยในเกาหลีมื้อนี้สังสรรค์กันแน่
ลำจักโบกดู
ให้สุสิกลำจักโบกแน่ เราสิ
เขาได้อยู่ดีเราสี
เราสิก้อย เออ เราสิเติดเติดจักกวนมาซั่นมา เอาไอ้สายน้องนุ่งมื้อนี้มากินเหล้ากินเบียร์นำกัน ให้เราจักกวนเนี่ย เอา นี่คือบรรยากาศครัวไทยในเกาหลีครับผม บ่าวนี่ก็เก็บมาฝากส่ำนี้ก่อน ขออนุญาตกินข้าวสังสรรค์กันครับผม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม บายบาย สวัสดีครับ